ก่อนกลับบ้านคุยกันหน่อยนะคะ
ทำไมน้องก้าวตัวเล็กจัง
ตัวเล็กดิ
น้องก้าวกินข้าวไหม
กินดิ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรนะ
หญิงเต๋อพา
เด็กหญิงนภัส
นี่พัดกินสี
แสงสี
สี
ชื่อน้องอะไรนะ
นี่นางก้าว
น้องก้าว น้องก้าวอยู่บ้านกับใคร
กับแม่แจ่ม
แม่แจ่ม แม่แจ่มเป็นแม่หรือเป็นยาย
เป็นแม่แจ่ม
เป็นแม่แจ่ม แล้วมีใครอีกอยู่ในบ้านน้องก้าว มีใครอีก มีใครอีก
เต้ย
ใครนะ
เต้ย
ต้อย อ่ะ แล้วมีใครอีก
อาแตน
อาแตน เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย แล้วมีใครอีก มีพี่อะไรอีก
มีพี่หมวย
พี่หมวยด้วย มีใครอีก หมดยัง
มีกับแตน
หืม
มีแตน
เหรอ แล้วอยู่บ้านหนูกินข้าวเยอะไหม
เยอะ
กินเยอะแค่ไหน หมดจานไหม หมดเลย กินข้าวกับอะไร
กระป๋อง
ปลากระป๋อง กินทุกวันไหม
วัน
อร่อยไหม อร่อย แล้วกินข้าวกับอะไรอีก
ข้าวกับกระป๋อง
ปลากระป๋อง กินอะไรอีก
กินข้าวทุกวัน